ทุกคนทุกคนสั่งไปเลยสินค้าคุณภาพเจ้าของแบรนด์ก็น่ารักมากนะคะพี่ก๊อฟคือน่ารักกับเรามากมาก
อยากสั่งแต่จะกลับต่างจังหวัดแต่พรุ่งนี้พี่เขาก็ส่งแล้ว
เอาทุกคนก็ให้ที่อยู่ต่างจังหวัดไปเลยมันก็ไปส่งต่างจังหวัดนะคะเพราะว่าสั่งพรุ่งนี้ก็เขาก็ส่งพรุ่งนี้ก็ถึงมื้อลืนนะคะ คือทุกคนสั่งไปเลยเซตนี้คุ้มมากแล้วก็ที่สำคัญนะคะสินค้าคุณภาพแล้วเจ้าของแบรนด์น่ารักมากโดยทุกคนพี่ก๊อฟคือน่ารักกับพวกเรามากเลยนะคะ จัดเลยจัดเลยพี่ก๊อฟคือคุย
ฮัลโหลได้ครับคอมมิชชั่นมันได้แน่นอนครับผม
ได้ครับผม
พี่เขาใจดีมาก
<laughs> ใช่พี่ก๊อฟใจดีมาก
ค่าคอมมิชชั่นได้แน่นอนนะครับ
ใช่เราให้ค่าคอมเราเยอะมากแล้วก็ให้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะให้พิเศษเลยเนาะ
แม่นค่าหมด
<laughs> เอาตู้เอาแน่
หมดสามเฟสเลย
คอยสอนนักเรียนชอเป็นซอตามอาโล่แล้ว
ฮะ
ไอ้ยากกับเป็น
หนูก็เป็น
ใครใครที่อยากสั่งสั่งได้นะครับใครที่ไม่เข้าใจเซตอะไรก็ถามได้นะ
หนูก็เป็น ได้ค่ะถามได้นะคะอยากรู้ว่าเซตไหนที่ได้ทั้งหมดตะกร้าไหนใดๆนะคะสอบถามได้เลยนะคะสอบถามได้เลยนะคะว่าอยากได้ตะกร้าไหนนะคะ ถามได้เลยเด้อโซชูไทยแลนด์ถามได้นะคะโซชูไทยแลนด์ถามได้นะ
เขาเจ้าว่าเสียหู
แสบหูไป
แค่พูบอก
เสียงหนูแต่
I love TikTok I love TikTok
ว่าแม่น อ่ะ อันนั้นเนี่ยเสียงกิ่ง
เอาบุคคลละบุคคลละบุคคลคนให้ให้แต่คนสั่งซื้ออย่างเดียว
เออ
ใจดีมากแมนใจดีมาก
เพราะอยากมานี่
เออวันนี้อย่าโลว่าเก่ง
เอาให้นางนาง
เออ
อ้อย
ให้เรานะให้นางน้ำกันจะมา
นั่งนับกัน
เออ มาใครจะเราเห็นละไม่เนาะ
ไป
ก็เหรอเธอ
ทุกคนคะตะกร้าใครสงสัยตรงไหนบ้างว่ามา
เอาเสื้อน้ำเลยบอก
ใครอยากสงสัยตรงไหนหรือถามได้นะ
มีวันอย่างอ่ะวันจันทร์บอก
หนึ่งทั้งกิน
วันวันพุธ
วันนี้วันอังคาร
หนึ่งทั้ง
หรือเปล่า
เราจะขาวสวยไปงานแต่ง
วันนี้วันอังคาร
ใช่ใช่ สิ้นปีสวยพอดีเลยอะไรอย่างนี้
โอ้ยสิไปสิ้นปีสวยยังค่ะสิบสี่มือกับขาวแล้วค่ะแบรนด์นี่
เมนอ่ะระวังแล้วสีขาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ปล่อยมาสิเมื่อยเนาะจะมาจัดงานแต่งผู้สนับสนุนหลายค่ะแล้วก็
จ้า ป้ายติด
แฟนแฟน
ลงลงกด
ไปตามนั้นเลย
คลับแฟนเธออีกเนาะ
ลงกด
ป้ายติดไปพร้อมกับไฟเลย
อุ๊ย
ป้ายผู้สนับสนุนน่ะกับไฟทางเนี่ยติดไปพร้อมกันเลย
โซชูไปเลยใช่ปะ
เออ
ไม่งั้นมันไม่หมดฮะ โซชูจองเหรอเนาะมาหนาเวทีว่าจะได้ทายหลุดน้ำเขาเนาะ หนึ่งร้อยเซตสุดท้ายค่ะ
เผาผลาญในงานแต่ง
หนึ่งร้อยเซตสุดท้าย
หนึ่งหนึ่งร้อยเสร็จสุดท้ายนะครับ
เสร็จสุดท้ายเนาะ
ใช้ดีค่ะขาดไม่ได้ต้องมีติดกระเป๋าว
เสร็จ เสร็จ
เซต
สันว่า
หนึ่งร้อยเซต
อ่าหนึ่งร้อยเซต
หนึ่งร้อยเซตสุดท้ายนะครับ
ท้าเลยทุกคนท้าเลยท้าเลยอิหลีมันท้าเท่าไรแห่งดี
รถจุกด่างดำไหม
สู้ๆค่ะดองอันค่าดองมาสันว่าเอากูก็ไปน้ำเขาแล้ว
รถ รถจุดด่างดำไหมคะตามตัวเหรอตามตัวรถ
รถค่ะรถค่ะ
จัดไปทุกคนซอยๆกันจัดไปเลย วันนี้พี่เขามีค่าคอมมิชชั่นให้ด้วย
ใช่
ให้ตลอดเลย
แมนพี่ก๊อฟใจดี
แมนพี่ก๊อฟเขาจะดีมาก
ราคาเท่าไหร่คะบอกไม่ได้ค่ะแล้วแต่บุคคลนะคะโซชูไทยแลนด์ค่ะ
แต่มันขึ้นปกติว่าสี่ร้อย
พี่บอลลูนข้าเจ้าทวงแล้วหกแสน
ขึ้นปกติสี่ร้อยหกสิบบาทนะ
ไหนล่ะคุณเราบอกว้ายตายแล้ว
ไปเลย
ป้าดก็ดูแสน
มาเลยพี่บอลลูน
คนกดหัวใจหกแสน
ให้หอมแก้มเจ้าของแบรนด์กันเลยขันท่านอยากไปยินยอมอ่ะ
โอ้โหที่ผมเข้ม
พี่บรรลุเลย
จ้า
ได้ของ
หอมแก้มเจ้าของแบรนด์
ใช้ไปหนึ่ง
ฟรี
ก็ได้
สัปดาห์วันนี้ออกแดดคือผิวดีมากเนี่ยที่เขา
แถมไปงานแต่งพร้อม
เดี๋ยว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 พี่มาลุ
มารีวิวให้อีกแล้ว คือดีมาก
ป้าดโมเมนต์ไหมพี่น้องเลย ตาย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 ผู้ใดไปเห็นช็อตนี่ข่อยบอกเลยผู้เจ้านอนตายตาบ่หลับหรอก
ช็อตไหน ช็อตไหน
หนึ่งร้อยเซตสุดท้ายนะครับ ใครที่อยากสั่งก็สั่งได้เลยนะ
หนึ่งแถมหนึ่งเหรอคะโอ๊ยบอกเพิ่นแน่บอกว่าแม่นหนึ่งแถมหนึ่ง
ไม่ใช่หนึ่งแถมหนึ่ง
เพิ่มหนึ่งอีกตัวเพิ่มหนึ่งอีกตัวหนึ่งไป
ทุกคน
เออ ไม่ใช่หนึ่ง
สิบเอ็ด
ได้สิบเอ็ดชิ้น
แถมหนึ่งนะคะได้สิบเอ็ดชิ้นนะ
มาแล้วมาแล้วหกแสนฉันมา
ได้
สร้างตำนาน
จ้ะ
สิบเอ็ดชิ้น
แล้วนะคะทุก
จ้ะ
นี่เลยได้สิบเอ็ดชิ้นนะครับได้สิบเอ็ดชิ้นนะในราคาสี่ร้อยหกสิบบาทนะครับตะกร้าแรกตะกร้าปักหมุดนะ
คน จ้า เมื่อนี้พระเจ้าเห็นหอมศอกข้อหอมแก้มหอมเอยร้องเพลงใส่กันหลับตาใส่กันเป้าใส่กันมื่อนี้ถ่ายท้ายเลยว่าหกแสนแล้วขอเสียเฮ็ดอีหยังเด้อเพิ่นเอาเบิ่งอีหยามเบิ่งอีหยามมันเหลียวเบิ่ง
เราใส่เราใส่ส่ง
เออ คอยเสียให้ธัญญากับอโลนะฮะทุกคนอารนล่นเด้อค่ะล่นเด้อช่วงนาทีระทึกใจ
สั่งสั่งก่อนสั่งก่อน สั่งก่อน
เอานี่ก็ใช่แต่ขายของสั่งตอนละเสียเล่นเกมโย จะให้ทุกคนเขากินกล้วยนะฮะ
ป้าด
แม่มึงนี่
เนี่ย
แบบบอกป้าดแบบเมืองป่วยคืออยาก
กล้วย <laughs> นี่นะฮะอันเป็นกล้วยตากของพี่กอบเอามาให้กินบะพี่
พูดอะไรกันแล้ว
แล้วกันแล้ว
บอตัดตัดให้ตัดเครื่อง
ไม่รู้
ลอกปากมา
นึงตัดเออไม่ไม่ไม่
อร่อยหิวติ
กินเอากินสองควายไม่ไม่เออใช่ใช่ครับใส่ปากนะคะเอาเลยค่ะ
โอ๊ ยตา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 ย
รุ่นเลยบ้านนี่เห็นว่าล่ะคอยสร้างให้บอกเจ้าเฮ็ดเอาเอาใกล้ๆกล้องใกล้ๆกล้องเข้ามา
มันยาวมันยาวระดับนี้นะ
มันยาวระดับนี้นะ
มันยาว
กับผู้ใดกินหลายกินหน่อยกับแบ่งกันเกโลกเอ
เอามั้นก็ขาบไปไกลแท้
ย
อ๋ออ่ะ
มัน อายุหนี
ขอครับวันมา
เอามันไกล
โอ้ตายแล้ว
เอามันยาว
มันเพิ่นข้ามไปหลายแล้วเขาก็อยู่ใกล้ๆนี่
อ๋ออะไร
เอานั่นแหละเอาเลยเอาเลย ค่ะ
จุแท้จังหวะเนี่ย
ไอ้ย่ามันเขินเข่าด้วยนะเนี่ยไปเขินอย่างก่อวะอุ้ย
โอ๊
เอาอีกโอ้ยเอาอีกแน่ขยับเข้าไปกินอีก
ยโอ๊ย
วัดสิรุด
เออ อาโลยับเข้าไปกินไอ้ย่าก็ขยับโอ
ดัง้จุกอะ
ดังจุกันแล้ว
เออ
เฮ้ยอยากกินหลายก็ดิอ้วน
โอ๊ย
ก็กินมานี่
โอ๊ยโอ๊ยแม่ช็อตนี้เออแต่ว่าเห็น
นั่นนั่น
โอ้ย
เจ้าหันหลัง
เอาเตะโอ้ตายเออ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 
ไกลไปไกลไป ไกลแล้ว
ของกะสิเบิร์ดพี่น้องแล้วยุคเก่าสิบหกเสียหนึ่งอันนี้
เออตาย
อายุแปดสิบแปดสิบนะแปดสิบเจ็ด
ของฉันเอง